ลึกลงไปในโลกของเรา มีมวลหินรูปร่างไม่แน่นอนขนาดใหญ่สองแห่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์งุนงงมานานหลายปี ทั้งสองอยู่ตรงข้ามกัน โดยแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิก และอีกแห่งซ่อนตัวอยู่ใต้ทวีปแอฟริกา พวกมันแปลกมากถึงขนาดทำให้คลื่นไหวสะเทือนช้าลงได้ ชื่อของพวกมันคือ โครงสร้างขนาดใหญ่ที่อยู่ในส่วนล่างสุดของเนื้อโลก แต่พวกมันเป็นเพียงมวลหินขนาดใหญ่สองแห่งที่ลึกลับ โดยใหญ่กว่าทวีป แปลกกว่าสิ่งใดๆในโลก และหนาแน่นมากจนอาจดูเหมือนเศษซากจากดาวดวงอื่น กระทั่งไม่นานมานี้ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันคืออะไร มาจากไหน หรือทำไมถึงมีพวกมันอยู่ มวลหินลึกลับเหล่านี้อาจซ่อนความลับของพลังที่ซ่อนเร้นลึกที่สุดของโลกเอาไว้ ซึ่งมีพลังมากพอที่จะก่อให้เกิดแผ่นดินไหว กระตุ้นภูเขาไฟ และแม้แต่อิทธิพลต่อวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต และตอนนี้ในที่สุดเราก็อาจได้เรียนรู้ความจริงเกี่ยวกับพวกมันแล้ว ยักษ์ใหญ่ทางธรณีวิทยาเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นผิวโลกลงไปราว 2,897 กิโลเมตร แต่ละแห่งสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ถึง 100 เท่า ซึ่งใหญ่โตจนไม่สามารถอธิบายได้ ในตอนแรกนักวิทยาศาสตร์คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเศษซากดึกดำบรรพ์จากยุคแรกเริ่มของโลก อาจมีบางสิ่งขนาดยักษ์พุ่งชนโลกเมื่อประมาณ 4,500 ล้านปีก่อน และการพุ่งชนครั้งนี้ทำให้เกิดทั้งดวงจันทร์และมวลหินเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันน่าจะเป็นดาวเคราะห์ชื่อซียา ดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวอังคารที่เคยมีอยู่แถวแถบดาวเคราะห์น้อย และพุ่งชนโลกเมื่อในอดีต นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าพวกมันอาจเป็นบางอย่างที่น่าคุ้นเคยมากกว่านั้น อย่างชิ้นส่วนเปลือกโลกเก่าๆ บางทีพวกมันอาจถูกดันลึกเข้าไปในชั้นแมนเทิลจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก และตอนนี้การศึกษาวิจัยใหม่แสดงให้เห็นว่ามวลหินเหล่านี้เป็นเปลือกโลกขนาดใหญ่ที่จมลงสู่พื้นโลกมาเป็นเวลาหลายพันล้านปี มวลหินเหล่านี้อาจก่อตัวขึ้นจากสิ่งที่จมลงสู่พื้นโลกเมื่อแผ่นเปลือกโลกชนกัน ในช่วงเวลากว่าพันล้านปี ชิ้นส่วนเปลือกโลกใต้ทะเลอาจถูกชั้นแมนเทิลกลืนกินไป สุดท้ายแล้วพวกมันก็รวมตัวกันเป็นสองบริเวณขนาดใหญ่ลึกลงไปในดาวเคราะห์แต่แม้ว่าหินทั้งสองจะก่อตัวในลักษณะเดียวกัน แต่ก็ไม่เหมือนกัน มีสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าวงแหวนไฟแปซิฟิก ซึ่งเป็นวงแหวนภูเขาไฟขนาดยักษ์ และเขตแผ่นดินไหวรอบมหาสมุทรแปซิฟิก มวลหินแปซิฟิกไม่หยุดเติบโตและเปลี่ยนแปลง เพราะได้รับหินใหม่จากที่นั่นอย่างต่อเนื่อง แผ่นเปลือกโลกชนกัน และแผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งจมลงไปใต้แผ่นเปลือกโลกอีกแผ่นส่งผลให้เปลือกโลกมหาสมุทรเก่าจมลึกลงไปในโลก เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อย มวลหินแปซิฟิกหนักกว่า หนาแน่นกว่า และมีการเคลื่อนไหวมากกว่าแฝดของมันในทวีปแอฟริกา มันเหมือนกับโรงงานหินร้อนขนาดยักษ์ที่ค่อยๆผลิตวัสดุใหม่ๆออกมาและปรับเปลี่ยนรูปร่างตัวเองอยู่ตลอด มวลหินทวีปแอฟริกาเก่าแก่กว่าและเงียบกว่ามวลหินแปซิฟิกมาก จึงไม่ค่อยมีหินใหม่มาแทรกตัวมากนัก ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไป มันจึงค่อยๆประสานเข้ากับชั้นแมนเทิลที่อยู่รอบๆมากขึ้น เนื่องจากมันมีความหนาแน่นน้อยกว่า พฤติกรรมจึงต่างออกไป มันสูงขึ้นไปในชั้นเนื้อโลก และทอดยาวขึ้นไป 547 กิโลเมตร ใกล้กับพื้นผิวโลก และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมทวีปแอฟริกาจึงมีภูเขาไฟและหุบเขาทรุดจำนวนมากในปัจจุบัน คำถามก็คือพวกมันวิวัฒนาการเรื่อยๆได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์คิดว่าเสาหินร้อนขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Mantle Plumes อาจกำลังดันตัวขึ้นมาจากส่วนลึกภายในโลก ช่วยทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกในแปซิฟิก หากนี่ถูกต้อง มวลหินยักษ์เหล่านี้ไม่ได้อยู่เฉยๆ พวกมันแทบจะมีชีวิตเลยด้วยซ้ำ พวกมันจะเปลี่ยนแปลงและปรับเปลี่ยนพื้นผิวโลกของเราอยู่ตลอดเวลา แต่ทำไมพวกมันถึงมีความสำคัญนัก เพราะโครงสร้างใต้ดินที่แปลกประหลาดเหล่านี้อาจปรับเปลี่ยนพื้นผิวโลกในรูปแบบที่เรายังไม่เข้าใจดีนักยังไงล่ะ อย่างแรก พวกมันอาจส่งผลต่อสนามแม่เหล็กของโลกได้ เพราะพวกมันส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของความร้อนผ่านชั้นเนื้อโลกและแกนโลก นอกจากนี้อาจมีเบาะแสเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก การศึกษาเกี่ยวกับมันอาจช่วยให้เราทราบได้ว่าการมุดตัวของโลกเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ อาจจะเป็นเมื่อกว่า 4,000 ล้านปีก่อน หรือเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ พวกมันอาจเป็นผู้บงการลับเบื้องหลังการปะทุของภูเขาไฟก็ได้ มันมีทฤษฎีว่าหินร้อนระอุจากส่วนลึกของโลก ซึ่งเป็นหินชนิดเดียวกับที่ก่อให้เกิดจุดร้อนภูเขาไฟ ซึ่งอาจพุ่งขึ้นมาจากหินยักษ์ในชั้นแมนเทิลโดยตรง ภูเขาไฟขนาดใหญ่บางแห่งบนโลก รวมถึงภูเขาไฟในฮาวาย ไอซ์แลนด์ และเยลโลสโตน ตั้งอยู่เหนือกลุ่มภูเขาไฟที่คาดว่าจะพุ่งขึ้นมาจากมวลหินเหล่านี้ หากมวลหินเหล่านี้เป็นแหล่งพลังงานให้ภูเขาไฟเหล่านี้ พวกมันอาจเป็นตัวกำหนดทวีปของโลก สภาพอากาศ หรือแม้แต่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ตลอดประวัติศาสตร์ก็ได้ และนั่นเป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะหมายความว่าโครงสร้างขนาดยักษ์เหล่านี้อาจระเบิดออกมาจากเปลือกโลกในสักวันหนึ่ง ส่งผลให้เกิดการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ และการปะทุครั้งนี้จะคงอยู่เป็นเวลาหลายล้านปี ใต้พื้นผิวโลกยังมียักษ์ใหญ่ที่ไม่เหมือนสิ่งใดในโลกนี้ นั่นคือภูเขาไฟยักษ์ พวกมันมีขนาดใหญ่โตมโหฬาร มีพลังทำลายล้างสูง และหายากมากจนมนุษย์ไม่เคยพบเห็นการปะทุของพวกมันมาก่อน การปะทุของภูเขาไฟเป็นประจำนั้นน่ากลัวมาก ลาวาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เถ้าถ่านลอยฟุ้งในอากาศ เมืองทั้งเมืองอยู่ใต้เปลวเพลิงและหิน แล้วภูเขาไฟยักษ์ล่ะ มันแตกต่างออกไปเลยล่ะ ภูเขาไฟยักษ์ไม่ได้แค่ใหญ่โต แต่น่ากลัวไม่มีใครเหมือน การปะทุของพวกมันจะแยกพื้นโลกออกจากกัน ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าแอ่งภูเขาไฟรูปกระจาด ซึ่งพวกมันบางแห่งมีความกว้างมากกว่า 48 กิโลเมตร การปะทุของภูเขาไฟแบบปกติอาจพ่นลาวาและเถ้าถ่านออกมาเป็นปริมาณหลายลูกบาศก์กิโลเมตร แต่ภูเขาไฟยักษ์จะพ่นลาวาและเถ้าถ่านออกมามากถึง 1,000 ลูกบาศก์กิโลเมตร นั่นมากพอที่จะปกคลุมทั่วทั้งทวีปได้ การปะทุแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อย่างแรก กำแพงไฟจะระเบิดขึ้นไปบนท้องฟ้า เถ้าถ่านจะบดบังดวงอาทิตย์เป็นเวลาหลายปี ทำให้อุณหภูมิโลกลดลง ประเทศต่างๆ อาจจมอยู่ใต้เถ้าถ่านหนาหลายเมตร ทำให้ไม่สามารถทำการเกษตรได้ ความอดอยาก ความหนาวเย็น และอากาศที่เป็นพิษ อาจทำลายอารยธรรมทั้งหมดได้ นี่ไม่ใช่แค่ภัยพิบัติในพื้นที่เท่านั้น แต่จะเกิดขึ้นทั่วโลก อันที่จริงการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุด 2 ครั้งในประวัติศาสตร์โลก ซึ่งสิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดสูญสิ้นไป อาจเกิดจากภูเขาไฟยักษ์ ไม่ใช่จากดาวเคราะห์น้อยก็ได้ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่และน่ากลัวที่สุด เกิดขึ้นในช่วงปลายยุคเพอร์เมียน สิ่งมีชีวิตในทะเลเกือบ90%รวมถึงสิ่งมีชีวิตบนบกถึง70%หายไป นักวิทยาศาสตร์นับจำนวนภูเขาไฟยักษ์บนโลกได้ประมาณ 20 แห่ง โดยแห่งที่มีชื่อเสียงที่สุดคือเยลโลสโตนในสหรัฐอเมริกา โทบาในอินโดนีเซีย และเทาโปในนิวซีแลนด์ ครั้งสุดท้ายที่เยลโลสโตนปะทุคือเมื่อประมาณ 2 ล้านปีที่แล้ว มันปล่อยเถ้าถ่านออกมาเกือบ 2,459 ลูกบาศก์กิโลเมตร ซึ่งมากพอที่จะกลบเมืองอย่างนิวยอร์กได้ นั่นเป็นเพียง1ใน 3 ครั้งที่มีการปะทุครั้งใหญ่ของเยลโลสโตน ภูเขาไฟยักษ์ที่ปะทุครั้งล่าสุดคือภูเขาไฟเทาโปในนิวซีแลนด์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 26,500 ปีก่อน แต่ภูเขาไฟยักษ์ไม่ได้แค่ทำลายล้างเท่านั้น มันเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบด้วย เมื่อประมาณ 74,000 ปีก่อน ภูเขาไฟเทาโปในอินโดนีเซียได้ปะทุขึ้น นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าภูเขาไฟดังกล่าวได้ก่อให้เกิดฤดูหนาวที่กินเวลานานถึง 10 ปี นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่บ่งชี้ว่าการปะทุครั้งนี้เกือบจะทำให้มนุษย์ยุคแรกสูญพันธุ์ไป ทำให้จำนวนมนุษย์ลดลงเหลือเพียงไม่กี่พันคน ถึงอย่างนั้นนี่ก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เราทราบแน่ชัดว่าการปะทุของภูเขาไฟยักษ์ได้เปลี่ยนแปลงวิถีของประวัติศาสตร์ แล้วเราจะเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างไร หากเหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ นักวิทยาศาสตร์เฝ้าติดตามภูเขาไฟอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาสัญญาณเตือน โดยอาจจะเป็นสิ่งต่างๆ อย่างการที่แมกมาพุ่งสูงขึ้น พื้นดินบวมขึ้น แผ่นดินไหวใต้ภูเขาไฟ การปล่อยก๊าซที่เปลี่ยนแปลงไปและอื่นๆ ปัญหาคือแม้เราจะสามารถทำนายการปะทุในระยะสั้นได้ แต่การปะทุในระยะยาวยังคงเป็นปริศนา ครั้งสุดท้ายที่เยลโลสโตนปะทุคือเมื่อ 630,000 ปีก่อน ซึ่งมันควรเกิดการปะทุอีกครั้ง แต่มันก็ยังไม่เกิด ภูเขาไฟไม่ได้ทำงานเหมือนนาฬิกา แค่เกิดการปะทุครั้งหนึ่งในอดีต ไม่ได้หมายความว่ามันจะกลับมาปะทุอีกครั้งแน่ๆ และช่วงเวลาที่ปะทุแต่ละครั้งก็อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่ตายตัว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเยลโลสโตนอาจปะทุอีกครั้ง แต่อาจเป็นเพียงลาวาจำนวนไม่มากที่ไหลออกมา ไม่ใช่การปะทุครั้งใหญ่ แล้วเราพร้อมสำหรับการปะทุครั้งใหญ่แล้วหรอ อาจจะไม่ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าเราเตรียมพร้อมสำหรับการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อยมากกว่าการปะทุของภูเขาไฟยักษ์ซะอีก เมื่อฮังกาตองกา ฮังกาฮาอาปาย ปะทุในปี 2022 การสื่อสารถูกตัดขาด และมันก่อให้เกิดคลื่นสึนามิ และท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเถ้าถ่าน นั่นเป็นเพียงการปะทุระดับ 5 เท่านั้น ภูเขาไฟขนาดยักษ์จะรุนแรงกว่านั้นหลายเท่า ดังนั้นขอให้โชคดีกับการนอนหลับตอนกลางคืน โดยที่รู้ว่าภูเขาไฟเหล่านี้จะปะทุอีกครั้ง อาจเป็นพรุ่งนี้หรือในอีกแสนปีข้างหน้าก็ได้ เอาน่าไม่ต้องถึงกับนอนไม่หลับเพราะเรื่องนี้หรอกนะ